อันนี้คือดอกแก่นตะวันนะคะ เดี๋ยวเก็บดอกแก่นตะวันไปด้วย เห็นไหมคะ นี่สูงมาก เมื่อกี้นะคะ เพื่อนของเขาให้อันนี้มาเกาลัด เกาลัดญี่ปุ่น สวัสดีค่ะ ก้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บผักสำหรับทำอาหารค่ะ ไปเก็บผักกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ยังมาเก็บก็ค่อนข้างจะเก็บช่วงของเย็นๆแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเก็บเอาไว้สำหรับทำอาหารในพรุ่งนี้เลยค่ะ วันนี้คงจะทำไม่ทันแล้ว ก็กินอาหารหรือว่าผักเก่าที่ก้อยเก็บมาไว้ครั้งที่แล้วนะคะ ก็เก็บใส่ตู้เย็นเตรียมไว้เป็นเสบียงค่ะ แล้วก็เก็บ วันนี้เก็บเป็นของวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่มีเครื่องเล่นที่ค่อนข้างจะหวาดเสียวนะคะ เป็นเครื่องเล่นของเด็กโตเนาะ เดี๋ยวนี้จะพาเกงกิไปต้องปั่นจักรยานไปประมาณสองกิโลค่ะ ก็อยู่ไกลจากบ้านพอสมควรนะคะ เดี๋ยวไปเก็บผักกันก่อนค่ะ อันนี้คือดอกแก่นตะวันนะคะ เดี๋ยวเก็บดอกแก่นตะวันไปด้วย เห็นไหมคะ นี่สูงมาก โอเคเดี๋ยวเก็บเลย ถึงไหมเนี่ย เอื้อเอื้อ หนึ่งช่อ สวยอะเพื่อนๆดูสิ นี่ใกล้ๆนี่แหละ สองช่อ ดอกไม้ ดอกแก่นตะวัน เดี๋ยวมาเก็บพริกหวานกันค่ะ พริกหวาน อันนี้สีเหลืองนะคะ พริกหวาน หรือว่าภาษาญี่ปุ่นก็เรียกว่าไอ้นี่ค่ะ พาปริก้านะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ bell pepper เนี่ยค่ะ มันเหลืองแล้วนะ แล้วก้อยก็จะเอาต้นนี้ออกนะคะ เพื่อจะได้ปลูกผักอื่น อันนี้เป็นลูกสุดท้ายของต้นนี้แล้วค่ะ เก็บเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยค่ะ มันก็จะเห็นว่ามันมีสีเหลืองนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าด้านนี้จะเป็นสีเขียว ส่วนสีเขียวเนี่ยเราสามารถเอาวางไว้ที่นอกตู้เย็นนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเขาก็จะเหลืองทั้งหมดเลยค่ะ หรือใครจะกินตอนนี้ก็ได้มันเหลืองๆเขียวๆก็อร่อยดีนะคะ กับกรอบดี รสชาติเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าสีเหลืองจัดนี้จะหวาน ถ้าสีเขียวนี่จะมีเปรี้ยวนิดนึงนะคะ โอเคได้แล้วค่ะ สีเหลืองค่ะ เอาสีเหลืองนี่ค่ะ สีเหลืองอยู่ใต้นี้นะคะ สองลูกเนาะ สีนี้ก่อน แล้วก็สีเหลืองอันนี้ด้วย สีเขียวก็กินได้นะคะ เพื่อนๆถ้าใครชอบกินสีเขียวนะ แต่ว่าน้องเก่งเขาชอบสีเหลืองกับสีแดงนะคะ สีเขียวเขาไม่ค่อยชอบกิน ไม่รู้ทำไมอาจจะเปรี้ยวนะคะ อันสีเหลืองสีแดงมันจะหวานเขาเลยเขาชอบนะ เนี่ยก็ก็จะเก็บมันมีเหลืองติดแบบนี้เยอะๆหน่อย เดี๋ยววางไว้นอกตู้เย็นมันก็จะเขียว <laughs> เดี๋ยววางไว้นอกตู้เย็นมันก็จะสีเหลืองทั้งหมดนะคะ เนี่ยค่ะ พริกปาปริก้านะคะ ปลูกง่ายนะคะ อุ้ยนู่นด้วยนะคะ นู่นด้วย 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 โอ้อันนี้เหลืองเยอะนะคะดีจังเลย โอเคได้แล้วค่ะนี่ สีเหลืองได้ตั้งสามลูกนะคะนี่เห็นไหมคะ ค่ะเดี๋ยวเก็บถั่วพูนะคะ ถั่วพูก็มีแล้วนะคะนี่เห็นไหมคะเก็บอ่อนๆชุบปุ๊บชุบปุ๊บชุบปุ๊บนี่เห็นไหมคะลดจุลินทรีย์กับฮอร์โมนเร่งดอกเร่งผลนะคะ ที่ก้อยทำอะค่ะสูตรสองนะนี่ค่ะ เพื่อนเห็นไหมดกมากเลยอะมัน อันนี้ชุดที่หนึ่งแล้วก็มานี่ชุดที่สองเห็นไหมคะ มันมันจะออกมาทุกทุกตรงเลยอะแล้วก็ยอดอ่อนเพียบนะคะยอดอ่อนเพียบ ออกมาเยอะมากเนี่ยค่ะยอดอ่อนเถาอะออกมาเพียบเลยแล้วก็ดอกก็ตามมาแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะติดทุกดอกเลยนะคะ ไม่มีร่วงเลยอะ คือร่วงก็คือดอกที่มันผสมแล้วแล้วมันก็ร่วงลงมานะคะไม่ใช่ดอกที่แบบว่าเออมันร่วงแบบว่าไม่มีไม่มีลูกอะนะคะ เนี่ยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยใช้ ฮอร์โมนเร่งนะคะ ฮอร์โมนเร่งดอกเร่งผลก็เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์วิธีการ ทำไว้ให้นะคะ ทำง่ายๆไม่ต้องหมักเลยค่ะทำปุ๊บใช้ได้ปั๊บเลยนะคะได้ผลเลยใช้แค่ครั้งเดียวเองค่ะก็หลังจากที่ใช้ประมาณสักห้าวันนะคะเจ็ดวันเนี่ยก็จะเริ่มเห็นผลแล้วค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่ต้นเริ่มจะออกดอกปริมๆมันใช้ได้เลยนะคะ หรือจะมีดอกแล้วดอกร่วงแล้วเราก็แก้ไม่ให้ดอกร่วงเราก็ใช้ได้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวก้อยขอเก็บก่อนนะคะนี่นี่ คือแบบ เดี๋ยวก้อยทำเมนูอะไรดีนะ ยำถั่วพูดีไหมเพื่อนๆว่าไงคะอุ้ย ยำถั่วพูเนาะ ยำถั่วพูก็ดี ใต้ใบนี่ต้องเปิดนะ <laughs> นี่นั่นน่ะเห็นไหมคะสองอันสองฝัก มันซ่อนอยู่นะก้อยก็มองไม่เห็นนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็แก่ทิ้งอะนะ เออสายตา วันหลังเดี๋ยวให้น้องเก่งมาช่วยเก็บดีกว่าน้องเก่งตาดี นี่ค่ะนี่เห็นไหมคะ อีกสองฝักเนี่ยก้อยไม่ได้ดูเห็นไหมจะแก่ทิ้งเอาเนี่ยเกือบไปละ โอเคโอ้โหข้างล่างอีก <laughs> สุดยอดเลยค่ะนี่นี่นี่เห็นไหมโอ้โหน้ำหมักอันนี้ ฮอร์โมนเร่งดอกอันนี้ค่ะสูตรสองเนี่ยก้อยใช้แล้วดีมากๆเลยอะไม่หมักด้วยใช้ปุ๊บ ทำปุ๊บใช้ได้ปั๊บเลยค่ะนี่เห็นไหมคะเต็มมือแล้วค่ะเนี่ย ชิโตไปหน่อยนะคะพริกอันนี้แบบก้อยเก็บเยอะมากแต่มันก็ออกมาเยอะมากกินไม่ไหวเลย เดี๋ยวทำผัดพริกอ่อนก็จะเอาเนี้ยแทนพริกอ่อนเลยนะคะ รสชาติเนี้ยคือเพื่อนๆเห็นมันอาจจะเห็นมันๆอย่างเงี้ยไม่เผ็ดนะ พริกเห็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่เผ็ดเลยนะคะ ถ้าคนญี่ปุ่นเขาก็จะกินไม่เผ็ดอยู่แล้วล่ะ รสชาติมันจะมีกลิ่นพริกนะคะเหมือนพริกอ่อนพริกหยวกอะนะเหมือนกันเลย โอเค ก้อยรีบเก็บผักแล้วก็รีบกลับมาบ้านนะคะ เพราะว่าตอนช่วงเดือนนี้ค่ะ อากาศจะค่อนข้างจะมืดเร็ว แล้วก็อากาศเย็นด้วย ถ้ากลับมาช้าก็จะมีความหนาวนะคะ แล้วก็มืดมองไม่เห็นทาง ก้อยก็จะรีบกลับมาเพื่อที่จะเก็บผักที่อยู่ที่บ้านด้วยนะคะ ผักที่อยู่ที่บ้านตอนนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวค่ะ ที่มีเยอะนะคะ ต้องเก็บทุกวันเลยค่ะ ถ้าไม่เก็บมันจะแก่แล้วก็ฝ่อนะคะ จะไม่อร่อยเลย เก็บแล้วก็ใส่ตู้เย็นทิ้งไว้ได้ค่ะ โชคดีนะคะ กลับมาแล้วก็ยังทันนะคะ กลับมานี่อากาศก็ยังไม่เย็นมาก แล้วก็ยังไม่มืดมาก ยังพอมีแสง เดี๋ยวก็จะรีบเก็บค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เดี๋ยวถ้าเรามีเวลาก็ค่อยเอามาทำอาหารเนาะ ถ้าใครที่อยากจะเก็บไว้ได้นานๆ สามารถเก็บเป็นช่องแช่แข็งไว้เลยนะคะ หั่นๆแล้วก็ใส่ไว้ในช่องแช่แข็งไปเลยค่ะ เอาออกมาทำอาหารก็เหมือนเดิมนะคะ เอามาผัด เอามาต้ม มาแกงได้นะคะ กินอร่อยเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะป้าปากลับมาประมาณสามทุ่มค่ะ ก้อยกับเกงกิก็ทำอาหารกินง่ายๆนะคะ ของก้อยก็จะเป็นอาหารธรรมดาค่ะ เป็นส้มตำถั่วนะคะ แล้วก็มีปลาย่างมีไข่เจียวค่ะ ส่วนน้องเกงกิ่งก็จะกินเป็นราเมงนะคะ เป็นบะหมี่ค่ะ ใส่ผักใส่ไข่ใส่อาหารที่ชอบนะคะ ก็เรียบร้อยอาหารเย็นค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่ากันใหม่นะคะ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะคะ ป้าปาโจหยุดงานค่ะ เดี๋ยวจะให้ป้าปาโจช่วยก้อยทำกับข้าวนะคะ วันนี้จะหุงเป็นข้าวเกาลักค่ะ ได้เกาลักมาฟรีจากเพื่อนในชมรมปลูกผักนะคะ เดี๋ยวมาทำข้าวเกาลักง่ายๆโดยคนญี่ปุ่นค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกินข้าวกันให้เรียบร้อยนะ
เสร็จแล้วค่ะ นี่ โอ้น่ากินมากเลย
พักผ่อนให้หายเหนื่อยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่สวนสาธารณะกันเลยค่ะ
คือสวนสาธารณะที่มันมีสวนสาธารณะด้วย แล้วก็มีจินจาด้วยนะ เรียกว่าวันฟากุมุระนะคะ แถวนี้ มันแปลว่าที่เล่นของเด็กที่ซนๆน่ะนะคะ จะมีเครื่องเล่นที่ค่อนข้างจะหวาดเสียวเนาะ สำหรับเด็กค่อนข้างจะโตหน่อยนะคะ ไม่ใช่เด็กเล็กนะ ค่อนข้างจะสนุกเลยค่ะ ถ้าเป็นเด็กโตค่ะ จินจานะคะ ศาลเจ้าญี่ปุ่น ไปแล้วค่ะ ลูกชายกับป้าป้า ก็มีคนมาวิ่งเล่นกันนะ สนุกสนาน
เสร็จจากเล่นบันไดเลื่อนหรือกระดานเลื่อนเดี๋ยวเราไปเล่นพวกโหนสลิงกับเครื่องเล่นอันใหญ่กันนะคะ ตอนนี้ป้าปาโจกำลังอธิบายน้องเก้งกิวิธีการใช้โดยละเอียดแล้วก็ข้อควรระวังต่างๆค่ะ
อันนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นล้อนะ ให้เขาพยายาม ใช้กล้ามเนื้อนะคะ
タイヤの上乗る。タイヤの上に。上、上、一番上、上。あー、そうに行く。いいよ。はい。チェーン掴んで。はい。はい、ちょっと待って。ちょっと待って。はい、次。はい。チェーン掴んで。片手で。はい、片手。チェーンを掴んで、そう、上の。そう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 。はい。足一個。そう、上がる。
มาลำบากแท้ๆ
はい、次、はい。はい。じゃあ次行く。はい。よくできました。はい、こっち降りていいよ。
หลังจากที่ป้าปาโจน้องเกงกิได้ลองเครื่องเล่นต่างๆในสวนแล้วนะคะ เราก็จะรีบกลับบ้านนะคะ ไปเตรียมอาหารเย็นกันต่อค่ะ ก็เดี๋ยวถ้ามีซูเปอร์ที่ใกล้ๆก็จะแวะไปดูของลดราคาต่างๆด้วยนะคะ คลิปนี้ก้อยก็นำมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เป็นการใช้ชีวิตแบบพ่อแม่ลูกนะคะ ตามสไตล์คนญี่ปุ่นเลยค่ะ ต้องลำบากนะคะ ถึงจะเห็นถึงความพยายามค่ะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ